มาดูวงจรนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมเอา วงจรดีๆมาแนะนำนะครับเป็น วงจรไว้เช็คสายลายสาย neutral นะครับ สำหรับไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ อันนี้ก็วงจรทำง่ายๆนะครับโดยใช้ ผมใช้ ทรานซิสเตอร์นะครับ9013นะครับ3ตัวนะครับ แล้วก็ LED นะครับ1ตัวนะครับ อุปกรณ์น้อยนะครับใช้ถ่าน ลิเธียม 3.7 โวลต์แค่ก้อนเดียวก็สามารถใช้งานได้แล้ว นะครับ ผมคิดว่า น่าจะเอาไป DIY นะครับ ได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเพื่อนๆสาย DIY นะครับ เอาไปต่อไว้ใช้งานสำหรับเช็คสายไฟนะครับว่าสายไหนเป็นสายลายสาย neutral นะครับ โดยที่ไม่ต้องจิ้มเข้าไปให้โดนสัมผัสโดน ไฟฟ้านะครับ วัดสายไฟ ที่ด้านนอกได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับวงจรนี้ทำแบบนี้ก็ให้อยากให้เพื่อนๆได้ รู้นะครับ แล้วก็ทำง่ายๆนะครับ นี่นะครับ เราเอาสายไฟฟ้านะครับ ที่ มีไฟนะครับแล้วเอามาแตะที่ขดลวดนะครับ ก็จะมีไฟแสดงที่ LED นะครับ ถ้าเป็นสายที่มีไฟนะครับที่มีไฟ220มานะครับ วงจรนี้ง่ายมากนะครับ เพื่อนไปทำงาน DIY ได้สบายนะครับใช้อุปกรณ์น้อยตัวมากนะครับใช้ไฟที่ต่ำนะครับ